โอเค
แกว่าเมนูเด่นของร้านของน้ำแล้วก็มีตัวกาแฟก็ได้มี
เปล่าตรงนี้ในลิ้นมันง่าย ง่ายครับ
โอ้พุงลบมาด้วยเลยนะเอามาต้มกัน
อ๋อปัว
ค่ะลุงโลลบมาจากนี่จาก อ๋อค่ะ ขอบคุณมากเลยพี่ที่มา
ไม่เป็นไรจ้า
เราสู้ซี่กัน
ซูซี่
ใช่ค่ะสู้ซี่สู้ซี่ให้กำลังใจทางท้องฟ้าเลย กล้องพีก็คิดว่าไอโฟนมาเล็กๆไม่ทันได้เลย
โอเคโอเคเลย
ถูกต้องแล้วก่อนจะได้น้ำดำมาดำอย่างนี้ต้องปลาหมึกสดจริงๆอะค่ะ เราต้องหลวงหน้านะคะ แต่ว่าที่ร้านพยายามเก็บไม้ลูกค้าด้วย แล้วก็มามีกลับมาวิธีที่วันค่ะไอ้นี่คือหอยน้ำค่ะ
อันนั้นหอยน้ำ
แกะมาแล้วมีเปลือกด้วย มีเปลือกด้วย กี้บอกเปลือกหอยใช่ค่ะรสชาติมีเอกลักษณ์ของตัวเอง น้ำแกงส้มจะข้นนิดๆ จะไม่ใสค่ะ
อ๋อ หอยสัง
ต้องต้มก่อนค่ะ จนถึงเนี่ย ใช่ค่ะ ถูกต้องนะคะ เนี่ยเอาหือเป็นพิเศษเลยกระบอกนะ บอกว่าไม่ต้อง
ตัวเมียเนี่ย แต่ว่ามีไข่เต็มในเลยค่ะ
โอ้ เดี๋ยวปูนี่น้อง เดี๋ยวน้องขอปรุงอันนี้แป๊บเดียวนะพี่นะ พี่ไม่ดี การันตีคิดว่าคงจะมีแค่ของหนู
วันนี้คือเขาไปขาย
น้องมาที่นี่ไม่ที่
อาจจะเป็นกุ้งอะ กุ้งที่ใช่ค่ะ กุ้งก็ใส่พร้อมยอดมะพร้าวไปเลยนะคะ โอเคค่ะ เป็นอันว่าเสร็จนะคะ ใช่ค่ะ ยก ดูจากน้ำแกงได้เลยทำเดี๋ยวไม่ใช่หนูทำนะ
ครับ
นี่ค่ะ ตักมา ใส่ดำปลาหมึกไปก่อน ต้องให้ดำมันแตกก่อนขยี้ดำก่อนค่ะ ไม่แจ่มจัดจานไว้เลยนะ ดำสุกแล้วเอาตะไคร้ลงไป ตอนข้ามเลย พริกแดงเราไว้จัดจาน โอเคค่ะ ต้องดำจริงๆจะได้ความดำนี้ต้องสดนะคะ มันจะชุดแล้วนี่ก็คือเป็น signature ของหมึกผัดดำเนี่ยจะเป็นศิลปะภายในตัวเลย มันจะชูดดำต่างจานนะคะ
อืม
ใช่ เพราะว่ามันโดนความร้อนของกระทะที่ไม่ได้เปียก เดี๋ยวนะฤดูกาลนะคะเพราะว่าต้องเป็นช่วงที่ว่ามีมรสุมสักหน่อยมันจะติดอวนปูอะค่ะหอยหนามเนี่ยค่ะ มันจัดจ้านอยู่แล้วค่ะมันดับกลิ่นคาวของหอยอะไรได้ด้วย ก็เอามาทดลองทำดูรู้สึกว่าโอเคกลมกล่อมเลยแหละแน่นอนไม่มีสารเคมี 100% วัตถุดิบเน้นสดใหม่เสมอไปเลยค่ะ หอยหนามของเราความสดโชว์อยู่เลยในตัว ใบมะกรูดใส่สักครึ่งไว้โรยหน้าแต่งจานสักครึ่งนะคะ โอเค เดี๋ยวนะ เลือกแล้ว ว้าวน่ากินจังเลยกินไม้ด้วยนี่ <laughs> ต่อนะ ได้ค่ะ แต่ปีไส้โอมาช่วยนะหลักมันก็หัวไม่ลงต้องให้ไข่เค็มมันเข้ากัน ผัดพอกุ้ง ในการผัดนะคะมันต้องรักษาอุณหภูมิความร้อนที่เนื้อของวัตถุดิบที่เราเอามาใช้ด้วยค่ะพี่ ลูกค้ามาจะได้กุ้งตัวขนาดแบบนี้เลยนี่กุ้งทะเลสดๆเลยนะคะ กุ้งแช่บ๊วยค่ะรับรองปลอดภัยปลอดสารเคมี 100% ขึ้นจากทะเลเรา ซื้อที่รถคนแก้วก่อนสิ เพราะว่ามันลงตัว นี่เราหมักเอาไข่เค็ม นี่คือท็อปปิ้งไข่เค็มทอดนะคะ แต่ก่อนเรามาคลุกแป้งเนี่ยเรามีหมักนี่ เดี๋ยวให้รอให้เหลืองอีกนิดเราจะเร่งไฟให้ โอเค เลยค่ะ โอเคค่ะ หน้าละค่ะ เพราะว่าเมื่อกี้บางส่วนไข่เค็มเราได้เอาไปหมักในเนื้อปลาแล้วใช่ค่ะ
หมักกับ
ทางร้านเลยค่ะ ปลาผัดไข่เค็ม ปลาที่เราใช้เราจะไม่ย้ำกับปลาอะไรนะคะ เป็นปลาที่ชาวประมงได้มาเราก็เอาปลาชนิดนั้นมาทำใช่ค่ะ
ปลาใดก็ได้ อ๋อ
คือเน้นอย่างเดียวคือสดๆจากทะเลค่ะ
ครับ
ที่นี่ต้องสด